พระผงวัดปากน้ำรุ่น 6 หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อ รุ่นพระไตรปิฎกหินอ่อน เป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าและมีชื่อเสียงอย่างยาวนานในวงการพระเครื่องไทยสร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 2532 2533 ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการสร้างมหาวิหาร และพระไตรปิฎกหินอ่อนมวลสาร ที่ใช้จัดสร้างนั้นล้วนมีความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นปูนขาวจากเปลือกหอยกล้วยน้ำว้าดอกไม้แห้งขี้ธูปทองคำเปลว จากองค์หลวงพ่อสดที่สำคัญผสมผงพระรุ่นเก่าของวัดปากน้ำด้วยการจัดสร้างดำเนินไปอย่างพิถีพิถันก่อนนำไปปลุกเสกตามวิชาธรรมกาย โดยคณะผู้สร้างและพระเกศอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทำให้พระแต่ละองค์มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังอย่างเท่าเทียมกันด้วยความนิยม และความต้องการสูงพระรุ่นนี้จึงกลายเป็นที่ปรารถนาของผู้ศรัทธาพิมพ์ที่ได้ รับความนิยมสูงสุดคือพิมพ์ไปยิ้ม ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่น และเปลี่ยนไปด้วยพลังบารมีพระรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความตั้งใจ และความละเอียดอ่อนในการสร้างของคณะผู้จัดสร้างเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงศรัทธาและความเคารพต่อหลวงพ่อสด และวิชาธรรมกายได้อย่างชัดเจนสำหรับผู้ที่ได้บูชาหรือสะสมพระผงรุ่น 6 ถือเป็นสมบัติที่ทรงคุณค่า และน่าภูมิใจอย่างยิ่ง